สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวสารกลับมาติดตามทุกเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้น ในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กับ What's Happened CMRU นะคะสำหรับในวันนี้มีประกาศจากกองพัฒนานักศึกษา แจ้งถึงนักศึกษาใหม่ปีการศึกษา 2556 เกี่ยวกับเรื่องของกำหนดการรับเสื้อกิจกรรมเพิ่มเติมค่ะ กองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ แจ้งถึงนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2556 ที่ยังไม่ได้รับเสื้อกิจกรรมของทางมหาวิทยาลัย ซึ่งมีกำหนดการในการรับเสื้อกิจกรรมเพิ่มเติม ประกอบด้วย เสื้อสีประจำคณะ เสื้อสีมหาวิทยาลัย และเสื้อพื้นเมือง ทั้งนี้ให้นักศึกษาที่ยังไม่ได้รับเสื้อ ติดต่อรับเสื้อกิจกรรม ได้ที่กองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ อาคาร 3 ชั้น 1 เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ตามกำหนดการดังต่อไปนี้ค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ภาคปกติ วันที่ 17 ถึง 18 กันยายน 2556 คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภาคปกติ วันที่ 19 ถึง 20 กันยายน 2556 คณะวิทยาการจัดการ ภาคปกติ วันที่ 23 ถึง 24 กันยายน 2556 คณะเทคโนโลยีการเกษตร ภาคปกติ วันที่ 25 กันยายน 2556 วิทยาลัยนานาชาติ วันที่ 26 กันยายน 2556 คณะครุศาสตร์ วันที่ 27 กันยายน 2556 ในส่วนของนักศึกษาภาคพิเศษทุกคณะ ขอให้ติดต่อรับเสื้อกิจกรรม ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ 21 และ 22 รวมทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ 28 ถึงวันที่ 29 กันยายน 2556 นะคะ จึงขอแจ้งให้นักศึกษาติดต่อรับเสื้อกิจกรรม ภายในระยะเวลาที่ทางมหาวิทยาลัยได้กำหนดไว้ค่ะ สำหรับหน่วยงานใดที่ต้องการแจ้งข้อมูลกิจกรรม หรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อได้ที่งานประชาสัมพันธ์กองกลาง สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 053-885-395-7 นะคะ หมดเวลาของ What's Happened CMRU ลงแล้วค่ะ กลับมาติดตามทุกข่าวสารของทางมหาวิทยาลัย ได้ทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ หรือพิมพ์ค้นหาคำว่า What's Happened CMRU ที่ www.youtube.com นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ